มารดาคุณอุปัชฌาย์ครูอาจารย์
เงินตก
ครูฤาษีนารอดคือฤาษีนาในฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟฤาษีกระไรโกนคือฤาษีกัสสปะฤาษีไกรพรหมฤาษีทัศนะมัคคตอีกทั้งเพชรรูกัน
ทำเงินกระตกไว้ เดี๋ยวให้ โยม เอามา เดี๋ยวในพลต้องสมศักดิ์เสกด้วยนะในพลบางนี้ เอาดอกไม้ ร่วมกันเดี๋ยวขึ้นไปทีเดียวเลยนี่เดี๋ยวเขาจะสาวขึ้นไป
ทางสิทธิวิทยาอีกนางธรณีนางคงคาพระเพลิงพระพลายพระอิศวรซึ่งเป็นเจ้าฟ้าจงมาประสิทธิ์ประสาทพระพรใจให้ทุกคนที่อยู่ในมณฑลแห่งนี้
นะ ปล่อยไว้แล้วก็ผูกกันกระตุกไว้ ไม่เรียบร้อย นั่นแหละ เอามา กัน
ขอเชิญเทพยดาทั้งหลายทั่วพื้นปฐพีดลฤาษีทั้ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาผูกแน่นกระตุกไป
108 ตนบันดาลดลได้สัพพพิษวิทยา
เอาพานออกก่อน
ครูภาคครูเท่าครูพักครูอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์แก่ทุกคนณการระบัดนี
นั่นแหละ ได้เดี๋ยว มันเละ ผูกกระตุก อยู่ตายแน่นไม่ได้นะเดี๋ยวถอดยากอ้าว
้ ครูเสือนางเจ้าประเทศเพื่อนทำทุกเพื่อนชาวผู้เจ้าเทวเจ้า
พาโน เอ วังตวังวิชโย โห หิช
ห้วยนองทองบางอาทันทอและมาทันทั้งพัส
ยาสุชย มัง อปาราชิตาปัลลังเก
ดีสีพรหมรัญยกุมารประการใจสีแม่นางธรณีนางคงคาเทพยดา
สี เส ป ทวิโภ คะเล เต สังวะพุ ทธานังอากาปะ
พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระลักเมืองผู้มีมาอิทธิฤทธิเทพเจ้ามีสิ่งสถิตอยู่ทุกประเทศเว้นเพลง
โต ปะโม สุนังคาตังสุมังค ลังสุปา
โกจักรวาล
ตังสุโห
ทวีปนอนใหญ่ไตร
ทิตังสุขโน
ราชขออัญเชิญเสด็จลงมาสโมสร
สุมโห โต ปังธรรมจา
ที่มาในพระ ราชทานของเรา
ริสุป ทาคินังกายกรรมังวาจา
สามธรณีพระอาจารย์ชาสุวรรณปัญโย นำพวกเรา
ปทาคินังป
มาอุทิศถวายแด่พระเจ้าตากสินและเหล่าทหารกล้า
ทาคินังมโน กัมมังวาเน
ทักษิณานุปทานอุทิศแด่พระเจ้าอยู่หัวเอกทัศน์
เต ป ทาคินังป ทาคินานิกาตวา
ขอ นมัสการเทพเจ้าผู้ทรงกาหากมี
พันตาเท ป
อิทธิฤทธิทุกตนจงเสด็จลีลามาสถิตนาอาจอันวิจิตรบรรจงสู่มณฑลพิธีอันเป็นมงคลนี
ทาคิเนสาธุเสร็จพิธี อ้าวประทัดเงียบฉี่เลย มันเงียบฉี่เลยมันเลยเวลาแล้วคาดเวลานาทีเดียว
้ ถ้า
อุปาดาวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปาสโมสุโข สาเมสันตามรันติจามะริงโสจามาริสเรตาเทวหังมริสามินาทิเมทาสังสโย ก็เรียบร้อย เอาไม้ให้มัคทายกขาว ไหน เอาไม้ตัวหนึ่งเป็นผลแล้ว